ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำกองหมกนะครับ ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ แรกนะครับ แล้วก็ถอดน็อตเลย ถอดน็อตให้หมดเลย ถอดมาจากอันนี้ก่อนนะ ถอดมาก็ถอดน็อต ทุกตัวเลย ถอดออกมาให้หมดเลย พอถอดน็อตเสร็จนะเพื่อนๆก็ เปิดฝาออกมาเลยเลยฝากอง ตัวนี้เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆก็ จะเห็นไอ้ตัวนี้นะ ก็ดึงออกได้เลยนะ พอข้างในใช่ไหมมันจะเป็นรู ใช่ไหมแต่อันนี้ผมเจาะแล้วนะ ดู มันมันเป็นรูเดิมเห็นไหม เจาะรูเดิม นะนี่ถ้ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเจาะรูเดิมให้มัน ใหญ่กว่าเดิม ข้างๆแล้ว ให้มันใหญ่กว่าเดิมเราก็ถอยหลังมาตรงนี้ ขอโทษนะครับ นี่ อันนี้ตรงเดิมมัน เราขยายอย่างนี้ ก็ตรงนี้ แล้วก็เจาะให้มันใหญ่ถอยหลังมานิดนึง ทำเรื่อยๆแล้วก็วัดไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ผมถ่ายมือเดียวนะ ไม่มีมือกล้องด้วย พอตอนใส่นี่นะ ใช้เป็นกองเลสสั้นนะ พอตอนใส่นะ เราไม่ได้ใส่จากข้างหลังนะ เราใส่จากข้างในนะ ต้องยัดเข้าไปอย่างนี้ ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดี ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องให้มันรั่วมาก ไม่ต้องให้มันแน่นมาก ให้มันแบบใส่ธรรมดาไม่ได้ ใส่ธรรมดาแล้วมัน ใส่ธรรมดาแล้วมันไม่เข้าอ่ะ เวลาใส่นะเพื่อนๆ เราไม่ต้องใส่ อย่างนี้นะ สมมติมันอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม เราไม่ต้องยัดเข้าไปอย่างนี้นะ เราต้องยัดจากข้างในนะ นี่นะ แล้วก็สวมไป ดันไว้อย่างนี้ ให้มันแน่น ให้ข้างมันแน่น แล้วเราก็ยัดเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่ นี่ มันก็จะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่อย่างนี้ แต่เรายังไม่ต้องใส่นะ โอเค ประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะ ดินน้ำมันก็ละห้าบาทสิบบาท ได้หมด ทำการ ยัง เรายังไม่ เราต้องไปจัดที่ก่อนนะเพื่อนๆ โอเค ถ้าเพื่อนๆถอดล้อมันจะ เออ ใส่ง่ายกว่านะ ถอดล้อก็เราก็บังโคลนข้างหลังเนี้ยสีดำ ใส่ง่าย ตรงนี้มันจะเข้าไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้อง ตัดอะ โฟกัสไหม เนี่ย ต้องตัดออกอะตรงเนี้ยช่องเนี้ยออกประมาณ นี่ตามจริงสมมติข้างบนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตัดออกประมาณเนี้ยครึ่งหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สวมเข้าไป ปึ๊บ แล้วเราก็ตรงนี้มันจะมีหูใช่ไหม ดันขึ้นอย่างเงี้ย ปึ๊บมันก็จะเข้าได้พอดี อ่า จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่ตัวนี้ได้เลยนะใส่ตัวนี้ก่อนนะ พอใส่ตัวนี้เสร็จก็ ไข ไขน็อตตัวนี้เลยตัวนี้ไม่ต้องไขนะปล่อยให้หลวมๆ หลวมเลยให้หลวมเลย แล้วตัวนี้ก็ไขไม่ต้องแน่นนะ หลวมๆเลย ขี่นะ ให้เราใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้ตัวบนเนี้ย ตัวบนเนี้ยไขให้หลวมๆเลย เนี่ยตัวบนเนี้ยไขหลวมๆไม่นะมันใส่ไม่ได้ ตัวล่างไขแน่นเลย นี่มันจะยุ่งอย่างนี้ฮะมันจะเข้าไม่ได้เรา ยกเยกขยับขยับ ปึ๊บให้มันไปอยู่ข้างล่างนี้ ขี่นะ ขี่นะ อ่า จากนั้นนะ ก็มาขยับเลย ขยับเนี้ย ขยับ มันตรงช่อง เอามือนี้ฝั่งนี้ขยับ ให้มัน เข้าเนี่ยเข้าสี เข้าที่ขอบกล่องสีเขียวนะ พอเข้าแล้วนะเพื่อนก็เขย่า เขย่าแล้วก็หมุนๆ เพราะว่ามันแน่นตั้งแต่ข้างใน ส่วนรูเนี่ยผมใช้คัตเตอร์เจาะนะ แล้วก็สว่านแต่งรูนิดหน่อย เขย่าปุ๊บถ้ามันแน่นแล้วอะก็พอเลย มันก็จะประมาณนี้ จะอยู่ประมาณนี้ แน่นๆ เพื่อนเพื่อนตอดล้อมันจะใส่ง่ายเลยนะแล้วก็บางคนข้างหลัง แล้วใช่ไหม แล้วก็ไข่ตัวนี้เลย ไข่ตัวบนเลย เสร็จแล้วใช่ไหมมันจะแน่นเลย เพื่อนๆใช้ดินน้ำมันเนี่ย ซื้อมาก้อนห้าบาทสิบบาท แต่ใช้ก็ไม่ถึงครึ่งก้อนหรอกก็แน่นแหละ นี่เลย ปั้นประมาณนี้เลย อ่ะ แล้วก็ยัด นี้ แล้วก็กด ตอนกดเนี่ยให้เรากดอย่างนี้ปื๊ดปื๊ด เพราะว่าตอน ตอนเด็กผมใช้ปั้นดินน้ำมันนะ ก็จะเหนียวๆหน่อย เพื่อ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนแล้วมันจะละลายนะมันไม่ร้อนมันไม่ละลาย ตอนที่ผมแกะออกมานี่แข็ง แข็งแน่ กดมาอย่างนี้ปื๊ดมันจะกินพื้นมันจะแน่น แล้วก็กดตรงเล็ก พวก สูตรนี้ใช้ได้ พวกแชมปั้นดินน้ำมัน มันก็จะแน่นเลยผมใช้บ่อย ในสนามรบ โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะพอกเยอะพอกน้อยแล้วแต่เลยนะแต่ว่าขบวนของผมก็เยอะละ ถือว่าเยอะนะ บอกแล้ว ผม แชมปั้นดินน้ำมัน ตอนเด็กอะ ได้ที่หนึ่งทุกปีนะ ข้างหลังก็ต้องพอกนะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำฝานะปิดได้เลย ครบ จากนั้นเพื่อนๆไขน็อตให้แน่นเลยนะ ไม่ว่าจะตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นนะไขแน่น พอเสร็จแล้วก็ไขตรงนี้เลยนะ ให้แน่นสองฝั่ง ผมว่า ก็ได้นะสำหรับทริปพวกวิ่งเที่ยวเนี่ย ก็ดี ดีกว่าไปเปิดสดนะ แบบใส่กองเลยเปิดสดผมว่าน่าจะดีกว่า ความคิดอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ นั่นแหละ ใส่เฟรมประกอบได้เลยครับ ขอบคุณครับ